จอมใจจักรพรรดิตอนที่ห้าสิบเจ็ด บุปผากลางพงไพรกระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิง ยุทธภพจงหยวนเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นห่างไกลจากความสงบสุขร่มเย็นอย่างในตอนนี้มากนัก มีลัทธิมารออกมาหาเรื่องอยู่บ่อยๆนั้นก็แล้วไปเถิด แต่กระทั่งสำนักและพรรคต่างๆก็ยังมีปัญหากันไม่ได้หยุดด้วยนี่สิ แทบทุกสองสามวันจะต้องมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ออกมากลด่านัดหมายต่อยตีท้าประลองยุทธกัน แม้จะบอกว่าประชาชนทั่วไปอยากบรรยายว่าเป็นยุคหนองเลือด ยามคุยโวโอ้อวดจะได้มีเรื่องให้พูดคุยบ้าง แต่ในความเป็นจริงแล้วส่วนใหญ่ก็แค่บรรยากาศขมุกขมัว สองฝ่ายต่างด่าทอโต้ตอบกันไปมาอย่างมากสุดแค่กล่าวหาว่าร้ายยั่วยุกัน ไม่แตกต่างจากชาวบ้านกลด่าหยาบคายกันในหมู่บ้านหรือกลางท้องนาเลยแม้แต่น้อย และไม่ว่าใครก็รู้ทั้งนั้นว่าเรื่องการด่าทอหรือรุมต่อยตีเหล่านี้เป็นธรรมดา ถ้ายิ่งมีคนจำนวนมากก็ยิ่งดี ดังนั้นยิ่งใกล้วันนัดหมายของสำนักและพรรคทั้งหลายมากเท่าไหร่ เหล่านักเลงหัวไม้ตามท้องถนนก็ยิ่งเป็นที่ต้องการมากขึ้นเท่านั้น เสียเงินไม่กี่เหรียญกับข้าวอีกสองมื้อก็สามารถจ้างวานได้หนึ่งวันแล้วไม่เพียงแต่โหวกเหวกโวยวายด้วยเสียงดังลั่นได้เท่านั้น ยามกล่าวทักทายปราศัยบรรพบุรุษผู้อื่นก็ยังไม่รู้สึกกดดันแต่อย่างใดทั้งยังสลับสับเปลี่ยนได้ ด่าพ่อล้อแม่ได้อีกสารพัดด้วยกล่าวได้ว่าทั้งราคาย่อมเยาทั้งคุ้มค่าเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นอันธพาลเหล่านี้ยังยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้าร่วมกิจกรรมประเภทนี้ มีเรื่องคึกครื้นให้ชมดูก็เป็นเรื่องหนึ่ง แล้วยังเป็นงานที่ง่ายดายแถมยังสนุกสนานยิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อกลับมาก็สามารถคุยโวกับคนในหมู่บ้านได้เห็นสายตาอิจฉาริษยาของคนโดยรอบ นอนหลับฝันอยู่ก็คงอดหัวเราะไม่ได้จนต้องสะดุ้งตื่นเป็นแน่ เพียงแต่แม้งานนี้จะดีแต่ก็มีอันตรายเช่นกัน มีอยู่หนหนึ่งตอนที่พรรคเสี่ยวซานกับสำนักจินเฉียนนัดประลองต่อสู้กัน เป็นเพราะคนที่ทั้งสองฝ่ายจ้างวานมาล้วนดุดันโหดเหี้ยม เมื่อสถานการณ์มาถึงช่วงท้ายจึงควบคุมเอาไว้ไม่อยู่ถึงขั้นชักกระบี่ฟาดฟันกันขึ้นมาจริงๆ เหล่าอันธพาลตัวเล็กตัวน้อยพวกนั้นไหนเลยจะเคยเห็นการต่อสู้เช่นนี้พอเห็นเลือดแล้วแต่ละคนต่างก็พากันกลับหลังหันวิ่งหนี หนึ่งในนั้นวิ่งช้ากว่าผู้อื่นจะถูกฟันเข้าที่หลังสองแผล นี่นักเลงออกมาเนี่ย หนึ่งสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองป่ะ นักเลงที่ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งผมเผ้ายุ่งเหยิงใบหน้าสกรปรกเลอะเทอะคงเป็นเพราะร่างกายแข็งแรงกำยำทำให้แม้หลั่งเลือดจนนองก็ยังคงไม่ตายพอฟื้นขึ้นมาก็พบว่ากำลังนอนอยู่ในกระท่อมแห่งหนึ่งมีสตรีนั่งต้มยาอยู่ด้านข้าง สตรีผู้นั้นคือไปโถเฟิงใช่ไหมต้วนเหยาฟังจนเพลิน จิงหลิวเทียนผงกศีรษะไม่มีใครรู้ชื่อจริงของไปโถเฟิงรู้แต่ว่ายามปกตินางชอบใช้ผ้าสีขาวโพกหัวเอาไว้ในมือยังถือกระบี่ไปเฟิงอีกด้วยจึงได้ฉายามาด้วยเหตุนี้เองนางติดตามเป็นศิษย์ของแม่ชีชุดเทาผู้มีวรยุทธ์อันดับต้นๆของยุทธภพในตอนนั้นวิทยายุทธย่อมไม่ต่ำต้อยเป็นแน่เดิมทีไม่ควรจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการนัดหมายทะเลาะเบาะแว้งระหว่างสำนักเล็กๆเช่นนี้เพียงแต่ ผ่านทางมาพอดีอีกทั้งยังมีจิตใจเมตตาการุณจึงได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือชายหนุ่มผู้นั้น ต้นเหยากล่าวว่าในเมื่ออาจารย์เป็นคนของสำนักพุทธก็ย่อมต้องมีจิตใจเมตตาอยู่บ้างไม่เหมือนอาจารย์ของตนหรอกทุกครั้งที่มีคนพูดถึงก็ล้วนแล้วแต่เอามาใช้ขู่เด็กดื้อเด็กซนทั้งนั้น บางครั้งมีเมตตาจนเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีจริงหลิวเทียนเอ่ยชายหนุ่มผู้นั้นมีนามว่าหลีเทียนเจ้าเคยได้ยินเรื่องของคนผู้นี้หรือไม่ หลีเทียนหรือเป็นชื่อธรรมดาสามัญต้นเหยาครุ่นคิดอยู่นานสองนานกว่าจะเอ่ยว่าหัดคลื่นสมุทรหลีเทียน หัดคลื่นสมุทรอะไรกันจริงหลิวเทียนหุดเราะจากนั้นก็สั่งให้ข้ารับใช้ยกน้ำชาหวานเข้ามาให้ผ่าเกลียวสมุทรต่างหากล่ะต้นเหยาเกาหัวเกาหัวไม่มีใครรู้ความเป็นมาของหลีเทียนก่อนที่มาอยู่ที่การต่อสู้ครั้งนั้นยุทธภพไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนภายหลังพอลูกศิษย์พักเซียวซานนึกย้อนไปว่าเจ็ดแปดรอบก็ยังบอกว่าวันนั้นเห็นเพียงเขานั่งยองอยู่ข้างถนนเสื้อผ้าทั้งสกรปรกทั้งขาดรุ่งริ่งนึกว่าเป็นอันธพาลในท้องถิ่นที่อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำจึงเข้าไปหาแล้วให้เหรียญทองแดงสองสามเหรียญมิได้อธิบายอะไรให้มากความก็ลากเขาเข้าไปร่วมต่อยตีบนยอดเขาเสียแล้วต่อมาพอเห็นว่าเขาถูกคนฟันเข้าจริงๆตนก็รีบหนีกระเจิดกระเจิงใครจะนึกไปเล่าว่าคนผู้นี้จะเป็นยอดฝีมืออ๋อต้นยาวคิดแล้วก็งุนงง บางทีอาจเป็นเพราะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นพอดีหรือไม่ก็อาจจะประจวบเหมาะกับถูกพิษเย็นเข้าก็เป็นไปได้มาคิดดูนอกจากไปโถเฟิงก็ไม่มีผู้ใดรู้ถึงสาเหตุจริงหลิวเทียนเอ่ยหลังจากที่หลีเทียนหายจากอาการบาดเจ็บก็อาศัยอยู่กับไปโถเฟิงต่อไป สมัยที่นางชีชุดเทายังมีชีวิตอยู่ได้อยู่ได้ซุกซ่อนตำราวรยุทธ์ลับเอาไว้ <coughs> หลังจากที่นางลาโลกไปแล้วก็มีผู้คนในยุทธภพมากมายที่จับจับจ้องไปโถเฟิงตาเป็นมันแต่ละคนพากันมาหาถึงหน้าประตูแต่ทุกคนก็ล้วนถูกหลีเทียนโจมตีจนจากไปวิชาฝ่ามือของเขาล้ำเลิศเป็นที่สุดถึงขนาดใช้มือเดียวฟาดจนธรณีแยกเศษอิฐเศษหินดินทรายกระจัดกระจายราวเป็นเกลียวคลื่นก็ไม่ปานจึงได้ฉายาว่าผ่าเกลียวสมุทร ชื่อฟังดูไม่เลวทีเดียวต้นเหยากล่าวแต่หากหนทางรักเต็มไปด้วยอุปสรรคคิดแล้วบทสรุปก็ไม่น่าจะใช่แต่งงานมีลูกเป็นแน่ จริงหลิวเทียนพยักหน้าต่อจากนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไมหลีเทียนถึงได้หายตัวไป ฮ่า ต้นเหยาก็ฮ่า ก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนยโสก้าวร้าวล่วงเกินผู้คนในยุทธภพมาก็ไม่น้อยจริงหลิวเทียนเอ่ยหลังจากที่ข่าวแพร่สะพัดออกไปไปโถเฟิงก็กลายเป็นเนื้อชิ้นอวบในสายตาของทุกคนอีกทั้งผู้ที่ยังคงไม่ลืมเรื่องของตำราวิชาลับมีทั้งผู้ที่หมายปองในความงามของนางและก็ยังมีผู้ที่คิดจะเค้นถามนางว่าหลีเทียนอยู่แห่งหนใดต่อมาจึงไม่อาจอยู่บ้านหลังนั้นต่อไปได้อีกไปโถเฟิงจึงเดินทางหลบหนีทั้งวันทั้งคืนออกจากเมืองไปสู่ท้องทะเลว่ายังคงถูกศัตรูปิดล้อมจนต้องตกในเงื้อมมือของโจรชั่ว ไม่ได้มีประมุขยุทธภพคอยพดุงความยุติธรรมหรอกหรือต้นเหยาถามประมุขยุทธภพอยู่ไกลถึงสี่อี้ยิ่งไปกว่านั้นในตอนนั้นก็ยังไม่มีใครรู้ว่าที่แท้แล้วไปโถเฟิงตกไปอยู่ในกำมือของใครจริงหลิวเทียนกล่าวจวบจนสามเดือนให้หลังก็มีสตรีเสียสติผมขาวโพลนปรากฏตัวขึ้นข้างถนนพูดจาเหลวไหลไร้สาระวรยุทธ์ถูกทำลายจนหมดสิ้นต้นเหยาขมวดคิ้วมุ่นนางลอบหลบหนีออกมาจริงหลิวเทียนเอ่ย หลังจากนั้นก็มีบางพรรคบางสำนักทนดูไม่ได้จึงส่งคนไปช่วยเหลือนางประจวบเหมาะกับที่ไปเจอเข้ากับคนที่ตามมาสังหารนางเข้าพอดีถึงได้รู้เสียทีว่าผู้ร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังนั้นเป็นใครใครกันเหรอเป็นสำนักชั้นเลวแห่งหนึ่งชื่อว่าสำนักปราสาทเขาเฉียนฉาง เคยถูกหลีเทียนท้าสู้ด้วยตัวคนเดียวทั้งสำนักจึงผูกใจเจ็บจริงหลิวเทียนเอ่ยหลังจากความผิดถูกเปิดเผยเหล่าผู้รักความยุติธรรมทั้งหลายต่างก็ลุกฮือขึ้นต่อต้านแม้จะบอกว่าได้ช่วยล้างแค้นให้สตรีผู้บริสุทธิ์แล้วทว่านับแต่นั้นในยุทธภพก็ไม่มีจอมยุทธหญิงไปโถเฟิงอีกต่อไป เออ หลังจากนั้นล่ะต้นเหยาถามต่อ เรื่องราวต่อมาไม่มีใครรู้แล้วหลีเทียนคล้ายจะไม่เคยได้กลับมาอีกเลยจริงหลิวเทียนกล่าว ส่วนไปโถเฟิงนั้นบ้างก็ว่านางตายแล้วบ้างก็ว่านางออกบวชบ้างก็ว่านางแต่งงานใช้ชีวิตกับชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งแต่ใครเล่าจะรู้ความจริง อย่างนี้นี่เองต้นเหยาเอ่ยถ้าอย่างนั้นหลีเทียนก็ไม่เคยกลับมาเลยจริงๆเหรอ จริงหลิวเทียนส่ายหัว ทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้จักตัวตนจริงๆของเขาจะยังอยู่หรือตายไปแล้ว หรือไปที่ไหนมาก็ไร้ร่องรอยยิ่งกว่าในตอนนั้นเสียอีกอืมต้นเหยากล่าว ขอบพระคุณเจ้าหอจริงเป็นอย่างสูงวันนี้ข้าทำให้เจ้าหอต้องทำผิดกฎมันน่าจะคิดหาวิธีตอบแทนให้จงได้ต้วนเสียวหวังกรีต้วนเสียวหวังเยียเกรงใจไปแล้วจึงหลิวเทียนส่งยาพิษบนโต๊ะคืนกลับไปหากว่าข้าไม่รับของตอบแทนนี้ก็ถือว่าไม่ได้ทำการค้าขายจะเป็นการทำผิดกฎไปได้อย่างไรจริงด้วยสิต้นเหยาหยิบขวดใบเล็กกลับมาเช่นนั้นก็ถือว่าข้าติดค้างน้ำใจหนหนึ่งก็แล้วกัน กล่าวได้ดีจริงหลิวเทียนกล่าวเพียงแต่ทำไมอยู่ดีๆเสียวหวังเยียถึงได้ถามเรื่องนี้ไปได้ยินเรื่องอะไรมาหรือได้ไปพบใครมากันแน่ ข้าเองก็มิอาจบอกแน่ได้เพียงแต่หากเรื่องราวในการก่อนรันทดหดหู่เช่นนี้จริงๆอย่างนั้นก็อย่าไปรบกวนท่านผู้เฒ่าจะดีกว่าต้นเหยาถอนหายใจเป็นข้าเองคิดอะไรง่ายดายเกินไปจิงหลิวเทียนพลันกระจ่างจากนั้นก็พยักหน้าน้อยๆข้าน้อยเข้าใจ หลังจากที่ออกจากโรงเตี๊ยมหมานจินเดิมทีต้นเหยาคิดจะไปลองดูที่หมู่บ้านฟูหมิงลังเลอยู่หลายหนแต่ก็เลือกหมุนกายกลับไปยังตำหนักสิงกงแทน <coughs> ดวงจันทร์กลมบนฟากฟ้าค่อยๆลาลับดวงตะวันโผล่ขึ้นทางทิศตะวันออกอย่างแช่มช้าเมฆหมอกพลันจางหายภายในปราสาทเขาสูหวายเริ่มมีเงาคนและเขม่าวควันจากครัวเรือนแม้จะเป็นฤดูร้อนแต่ยามเช้าตรู่กลางเขากลับเย็นสบายต้วนไปเย่ดึงผ้าห่มสูงขึ้นและคลุมไหล่เปล่าเปลือยของคนข้างๆอย่างแผ่วเบาชูยันยกแขนขึ้นบังตา ยามไหนแล้วว่าไม่ต้องไปว่าราชการเช้าสักหน่อยเจ้าจะสนทำไมว่ายามไหนแล้วต้วนไปเย่กล่าวถ้าง่วงก็นอนต่อเถอะ ฉู่เหยียนเอ่ยว่าในห้องมันอุดอู้ต้วนไปเย่ลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างนั้นหมอเยียกำลังยืนอยู่กลางลานยิ้มแย้มเบิกบานดั่งบุปผาต้วนไปเย่ปิดหน้าต่างกลับไปใหม่ดังปังทั้งยังลงกลอนอีกด้วย ศิษย์อกตัญญูหนานหมอเยียส่ายหัวพลางทอดถอนใจหนักๆจากนั้นหมุนกายกลับหลังเดินทอดน่องไปยังห้องครัว <sighs> นี่เรียกว่าตบแต่งภรรยาลืมเลือนมารดาแท้ๆ ต้นไปเย่กลับไปนั่งบนเตียงและดึงคนเข้ามาในอ้อมกอดอีกครั้งฉู่เหยียนถูกเขาพลิกคว่ำพลิกหงายมาทั้งคืนทั้งยังเวียนหัวเล็กน้อยจึงมองเห็นไม่ชัดว่าสรุปแล้วหน้าต่างเปิดหรือปิดอยู่กันแน่เพียงไม่นานก็ปล่อยหลับไปฝ่ายเถาเหรินเต๋อเดินวนไปวนมาอยู่ด้านนอกหลายรอบทหารอารักขาต่างก็บอกว่าซีหนานหวังนอนหลับอยู่ตลอดไม่ได้ออกมาเลยจึงได้วางใจวางแผนว่าจะกลับไปกินข้าวเช้าที่ห้องโถงคนเดียวที่โถงครัวคนเดียวแต่ว่าตอนที่เดินผ่านห้องครัวไปนั้นกลับเกือบชนเข้าตาเฒ่าผมเย่ายุ่งเหยิงอย่างจังเสียแล้วจอมยุทธหนานระเถาเหรินเต๋อทำความเคารพพลางถอยหลังไปสองก้าวอย่างหน้าตาเฉย อย่างไรเสียผู้อยู่เบื้องหน้าท่านนี้ก็เคยตายแล้วฟื้นมาแล้วหลายรอบไม่รู้ว่าแท้จริงเป็นตัวอะไรกันแน่ควรจะหลบหลีกให้ห่างออกมาสักหน่อยจะดีกว่าใต้เท้าเถาหนานหมอเยี่ยมมือซ้ายหนีบปาท่องโกเคี้ยวกินอยู่ชิ้นหนึ่ง จอมยุทธหนานป่วยหรือขอรับเถาเหรินเต๋อเหลือบมองเข้าไปในครัวน้ำในหม้อกำลังเดือดปุดปุดรอบด้านอบอวลไม่ได้กลิ่นสมุนไพรไม่ใช่หรอกหนานหมอเยียกล่าวแกงสมุนไพรบำรุงร่างกายแต่ท้าเถาจะรับสักถ้วยไหมแล้วก็รับใส่ใบกัญชาไปสองกำมือใหญ่ๆด้วยนะเถาเหรินเต๋อมองดูแมงป่องตะขาบงูจิ้งจกคางคกแย้ตะภาพน้ำ ตากแห้งที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะจากนั้นก็ยิ้มกว้างและหันกลับมาคำนับอำลาเกรงว่าหากช้ากว่านี้ถูกดึงไปกรอกใส่ปากแล้วจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ฝันหวานเกินไปแล้วต่อให้อยากจะกินจริงๆก็ไม่มีให้หรอกนะหนานหมอเยียสายผมเปียลูกศิษย์คนเล็กถักให้เมื่อสองสามวันก่อนจากนั้นก็กลับไปนั่งยองต้มยาที่ข้างเตาต่อไปว่าเคี่ยวจนแห้งก็เติมน้ำทำเช่นนี้อยู่เจ็ดแปดรอบถึงใคร่กรองให้ใสก่อนยกกลับไปยังที่พัก ผู้ที่มาเปิดประตูก็คือฉู่เหยียนฝ่าบาทนานหมอเยียรอยยิ้มเปี่ยมเมตตาผู้อาวุโสหนานฉู่เหยียนไม่ได้รู้สึกกระอักกระอ่วนแต่อย่างใดอย่างไรเสียห้องนอนของหนานหมอเยียก็อยู่ถัดไปนี่เองประกอบกับวิทยายุทธที่มีจึงไม่มีทางอีกฝ่ายจะไม่รู้ว่าตนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยิ่งไปกว่านั้นเดิมทีก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่ยาหนานหมอเยียส่งชามให้เขาแล้วสั่งจะต้องให้กินรวดเดียวหมดเลยนะ ทุกเดือนในวันที่สิบห้าก็จะต้องกินยานี้ด้วยหรือฉู่เหยียนรับมาถือไว้ในมือหนานหมอเยียผงกศีรษะถูกแล้วพะยะค่ะทั้งมีพิษทั้งขมดังนั้นพอกินเสร็จก็ควรจะต้องให้รสหวานกันสักหน่อยถึงจะถูกลำบากผู้อาวุโสแล้วฉู่เหยียนก้มหน้าเล็กน้อยหนานหมอเยียกระแอมกระไอทำลำคอให้โล่ง ตั้งท่าจะกล่าวเกินจริงเสริมบรรยากาศสักหน่อยอย่าหนีท่านอาจารย์ต้นใบเย่โผล่มาจากด้านหลังชูเหยียนสายตาคมกริบดั่งมีดนั้นหมอเยียฝืนทำทีเยือกเย็นและลุบผมเปียเส้นเล็กไปพลางผู้อาวุโสกลับไปพักผ่อนเถอะชูเหยียนหลุดหัวเราะเดี๋ยวข้าจะคอยดูให้เขากินยาเอง ได้ยินแล้วหรือยังต้นไปเย่ยกมือข้างเดียวขวางประตูไว้จากนั้นก็ค่อยๆค้อมเอวก้มลงไปจ้องตาท่านอาจารย์ผู้มีพระคุณ จะให้ศิษย์ส่งท่านอาจารย์กลับหรือไม่ขอรับรอยยิ้มอ่อนโยนละมุนละไมแต่แค่มองดูก็รู้ว่ามิได้เป็นการข่มขู่เลยแม้แต่น้อย นั้นหมอเยียไม่ออกทางประตูแล้วแต่ปีนกำแพงกลับไปยังจวนด้านข้างในทันทีชูเหยียนก็ขำอึ้ง คำพูดของท่านอาจารย์เจ้าก็รู้ว่าเป็นอย่างไรต้วนไปเย่ปิดประตูห้องแค่ฟังฟังไปเท่านั้นก็พอแต่อย่าได้เชื่อถือ เออแต่ว่าผู้โสนานยังไม่ทันพูดอะไรเลยชูเหยียนนั่งลงที่ข้างโต๊ะแล้วส่งชามยาให้เขายังอุ่นอยู่เลย ต้นไปเย่กล่าวว่าป้อนข้าทีสิชูเหยียนหาต้นไปเย่เอ่ยว่าขมอ่ะชูเหยียนกล่าวว่าหากว่าขมยิ่งต้องดื่มรวดเดียวให้หมดต้วนไปเย่ครุ่นคิดแล้วจึงเอ่ยว่าเจ็บมือชูเหยียนนึกขำจากนั้นก็ตักน้ำแกงสมุนไพรขึ้นมาหนึ่งช้อนเป่าให้เย็นและป้อนไปถึงปากเขาต้วนไปเย่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่าที่แท้แล้วน้ำแกงยาพิษชามนี้จะอร่อยอร่อยได้ถึงเพียงนี้ยามรักน้ำต้มผักก็บอกว่าหวานข้างในนี้ใส่อะไรบ้างชูเหยียนถามมีตัวยาอะไรที่หายากหรือเปล่าก็แค่พิษธรรมดาเท่านั้นแหละต้นไปเย่เอ๋ยที่ชีหนานมีอยู่ทั่วไปชูเหยียนหิ้วหน้าพิษหรือ สำหรับคนอื่นเป็นยาพิษแต่สำหรับข้ากลับเป็นยาถอนพิษต้วนไปเย่ยกยาต้มดื่มรวดเดียวหมด มิฉะนั้นเกรงว่าพอหนอนไหมทองตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะไม่ยินยอมกลับไปหลับจำศีลอีกแล้ว ชูเหยียนถอนหายใจยาว ฮ่าแต่ก็ไม่ควรปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะไม่พูดเรื่องนี้แล้วต้นไปเย่กล่าวพอได้ยินเทียนเสินฉากสามคำนี้ทีไรก็ปวดหัวแทบจะระเบิดทุกทีมีท่านอาจารย์กับคนของจวนซีหนานออกตามหาเจ้าก็ไม่ต้องยื่นมือเข้าไปยุ่งแล้วชูเหยียนพยักหน้ารินน้ำชาส่งให้เขาดื่มล้างปากอาหารกลางวันถูกส่งเข้ามาในห้องตามเคย หลังจากที่ทั้งสองกินข้าวเสร็จต้วนไปเย่ก็ถามว่าหลับสักครู่ไหม ฉู่เหยียนเอ่ยว่าเพิ่งจะตื่นเมื่อครึ่งชั่วยามที่แล้วนี่เองต้วนไป๋เย่เอ่ยว่าอย่างไรเสียก็ไม่มีอะไรให้ทำอยู่ดีนี่นาฉู่เหยียนเอ่ยว่ายามบ่ายแสนว่างเช่นนี้คนอย่างเจ้าที่ประการแรกไม่รู้จักลิ้มรสชาประการสองเดินหมากไม่เป็นประการสามไม่ยินดีอ่านหนังสือประการสี่ไม่รื่นรมดนตรีการก็ย่อมมีอะไรทำแน่นอนอยู่แล้วต้วนไป๋เย่รับคำหากว่าข้าทำเป็นเสียทุกอย่างตำแหน่งบัณฑิตท่านหวาก็คงตกไปไม่ถึงมือใต้เท้าเหวินท่านนั้นแล้ว ตำแหน่งบัณฑิตระดับสูงสุดลำดับที่สามโดยบัณฑิตระดับสูงสุดมีสามระดับได้แก่ ช่วงหยวนหรือจองหวนนั่นเอง ปังเหยียนและท่านหวา เจ้านี่นะฉู่เหยียนหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกไม่ชอบอัครราชครูก็แล้วเป็นเถอะแต่เหวินอ้ายชิงเคยไปยุยั่วยุเจ้าที่ไหนกันยังไม่เคยพบหน้ากันแท้ๆทำไมถึงได้ชอบพูดถึงอยู่เรื่อยเลยนะ เหวินอ้ายชิงเป็นคำเรียกที่ฮ่องเต้ใช้เรียกขุนนางเพื่อแสดงความโปรดปรานหมายถึงขุนนางที่รัก ต้วนไป๋เย่ฉวยโอกาสกล่าวว่าหากเจ้ายินยอมปล่อยให้เขาอยู่ที่ซูจงต่อไปข้ารับรองว่าจากนี้ไปข้าจะไม่พูดถึงอีกแล้วเลิกคิดได้เลยฉู่เหยียนส่ายหัวเหวินอ้ายชิงเหวินอ้ายชิงเป็นสาวแหลกแห่งต้าฉูเรา หลังจากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างนอกสักสองสามปีแล้วมีผลงานโดดเด่นแล้วก็ข้าไม่เพียงแต่จะเรียกเขากลับเมืองหลวงแต่กระทั่งตำแหน่งหัวหน้าเหล่าขุนนางก็ยังเก็บรอไว้ให้เขาอีกด้วยต้วนไป๋เย่ก็อึ้งไปทำไมหรืออิจฉาหรือฉู่เหยียนเชยคางเขาขึ้นต้วนไป๋เย่กล่าวว่าถ้ารู้ก่อนว่าเจ้านิยมชมชอบพวกบัณฑิตถึงเพียงนี้ตอนแรกข้าก็คงไม่เรียนวรยุทธ์ควรจะติดตามอาจารย์หวังดีไม่ดีตอนนี้อาจจะเจรจาพาทีคล่องแคล่วฉะฉานไปแล้วก็ได้พูดจาเหลวไหลฉู่เหยียนตบแก้มเขาเบาๆไม่เล่นแล้วรีบไปเดินกำลังภายในรักษาบาดแผลเถอะ ต้วนไป๋เย่จุมพิตริมฝีปากเขาครู่หนึ่งจากนั้นจึงค่อยลุกขึ้นเดินกลับเข้าห้องฉู่เหยียนดื่มชาสองถ้วยสายตาพลางกวาดไปเห็นกระบี่ของอีกฝ่ายพลันรู้สึกสงสัยจึงหยิบขึ้นมาดูนานสองนานถึงจะพบว่าหากมองไกลๆสิ่งนี้ก็เป็นเหล็กผุๆชิ้นหนึ่งพอหยิบขึ้นมาถือไว้ในมือกลับพบว่ามันเป็นเหล็กผุๆที่หนักมากชิ้นหนึ่งต่างหากนี่มันของอะไรกันฉู่เหยียนหยิบมันขึ้นมาเคาะกับพื้นสองทีแต่ละทีล้วนกระทบพื้นจนบุบ นี่ตนควรจะส่งคนออกไปหาอาวุธเหมาะมือมาให้เขาดีไหมนะ ชีหนานหวังฉับพลันนั้นในลานมีเสียงเถาเหรินเต๋อดังขึ้นชิวเหยียนหาชีหนานหวังเถาเหรินเต๋อยังร้องเรียกอยู่ในลานชีหนานหวัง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 มิคาดว่าหนานหมอเยียจะไม่อยู่อีกแล้วรอบด้านเงียบสงัดไร้สรรพเสียง ชีหนานหวังโปรดอภัยข้าน้อยต้องเสียมารยาทแล้วนานสองนานก็ไม่มีเสียงตอบรับอันใดเถาเหรินเต๋อก้าวขึ้นไปบนบันไดตั้งใจจะไปดูสักหน่อยว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่จะได้เลี่ยงไม่ให้หวังเยียท่านนี้วางแผนการร้ายขึ้นอีก ฉู่เหยียนทิ้งกระบี่ในมือเข้าห้องและพลิกกายกระโจนขึ้นไปอยู่บนคาน การเคลื่อนไหวรีบร้อนไปสักหน่อยจึงไม่ทันระวังจนปลายนิ้วถูกบาดเข้าโชคยังดีที่กระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิงนั้นค่อนข้างทื่อพอยกนิ้วเข้าปากครู่เดียวเลือดก็หยุดไหล เมื่อเถาเหรินเต๋อผลักประตูเข้าลานมาก็เห็นว่าด้านนอกไม่มีคนจึงตรงเข้าไปยังห้องด้านในต้นไปเย่กลั้นหายใจกำหนดจิตกำลังนั่งหลับตาขัด สมาธิเดินกำลังภายในอยู่ท่อนบนเปลือยเปล่าบริเวณลำคอยังมีรอยจ้ำแดงน่าสงสัยอยู่เถาเหรินเต๋อเข้าไปพินิจดูใกล้ๆในใจพลางคิดว่านี่คือหมดสติไปแล้วหรืออย่างไรฉู่เหยียนหาอย่าจับนะเดี๋ยวธาตุไฟเขาแทรก ตรงตำแหน่งหัวใจมีลวดลายมังกรปรากฏอยู่เมื่อเห็นได้ชัดเจนหน้า เถาเหรินเต๋อก็พลันเปลี่ยนสีจากนั้นรีบหันหลังกลับไปอย่างรวดเร็ว ต้นไปเย่ผ่อนลมหายใจและลืมตาขึ้นมองไปข้างบนฉู่เหยียนกระโดดปุ้มลงมาบนร่างมีฝุ่นเกาะอยู่เล็กน้อยต้นไปเย่ยิ้มพลางมองเขาฉู่เหยียนกล่าวว่าครั้งนี้จบกันพอดีท่าทางอัครราชครูจะยิ่งมั่นใจมากขึ้นไปอีกว่าเจ้าจิตใจโหดเหี้ยมทะยานอยากมิอาจไม่ระแวงระวังไม่อาจไม่ระแวดระวัง จะไปสนเขาทำไมต้วนไปเย่ลุกขึ้นยืนไม่ครู่เป็นเจ้าเคาะเผินเหรอฉู่เหยียนชะงักแล้วเอ่ยเป็นกระบี่เจ้าที่ตกพื้นต้วนไปเย่กล่าวอย่างนี้นี่เองฉู่เหยียนถามว่าที่แท้มันคืออะไรกันแน่ต้วนไปเย่ตอบเหมือนมันจะชื่อว่ากระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิงฉู่เหยียนหา ดูทำท่าเขาสิกระทั่งเรียกว่าอะไรยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยนะท่านอาจารย์มอบไว้ให้บอกว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์จากโบราณกาลต้วนไปเย่ถือโอกาสคว้าเสื้อผ้าจากด้านข้างขึ้นมาสวม ฉู่เหยียนอดรนทนไม่ไหวจริงๆในวังยังมีกระบี่อีฉางอยู่อีกเล่มเจ้าอยากได้หรือไม่กระบี่อีฉาง กระบี่ไส้ปลาเป็นหนึ่งในกระบี่วิเศษแห่งยุคโบราณของจีนว่ากันว่าโอเหยียจือช่างหลอมกระบี่ถวายแด่เจ้าของแคว้นเย่ส่วนที่มาของไส้ปลานั้นมีแหล่ง ต้นกำเนิดที่เล่าขานบ้างก็ว่ามาจากเรื่องของจวนจูที่ซ่อนเกล็ดไว้ในท้องปลาเพื่อใช้ปรงพระชนอูหวังเหลียวบ้างก็ว่ากระบี่มีลวดลายเหมือนไส้ปลาที่หยักเป็นคลื่นบ้างก็ว่าตัวกระบี่เรียวเล็กแข็งแกร่งและอ่อนอย่างมากจนสามารถสอดเข้าปากปลาและคดงอไปตามรอยหยักของไส้ปลาได้โดยที่ไม่ชักออกมาสามารถกลับคืนรูปเดิมได้ด้วย ไม่เลวเนาะ ในวังยังมีกระบี่อี้ฉางอยู่อีกเล่มเจ้าอยากได้หรือไม่กระบี่ไส้ปลาต้วนไปเย่ส่ายหัวเป็นผู้ฝึกวรยุทธ์ไหนเลยจะมีเหตุผลให้เปลี่ยนอาวุธอยู่บ่อยๆชูเหยียนอยากจะบอกเสียเหลือเกินว่าเช่นนั้นมันจะต้องนับว่าเป็นอาวุธก่อนถึงจะเข้าข่ายบนโต๊ะอยู่ด้านนอกห้องตัวกระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิงพลันปรากฏลวดลายขึ้นว่ากลับเลือนหายไปในทันทีหากว่าใครได้มาเห็นเข้าคงต้องคิดว่าเป็นภาพลวงตาเป็นแน่ ท้องฟ้าค่อยๆมืดสลัวทั้งสองคนกินบะหมี่ผักด้วยกันจากนั้นชูเหยียนก็เอ่ยว่าข้าควรต้องกลับแล้วเดินทางระวังตัวด้วยนะนับจากนี้ไปอีกสองสามวันไม่อนุญาตให้มาแล้วต้นไปเย่กล่าวกลับไปก็ต้องใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วยามไม่สู้พักผ่อนนอนหลับอยู่ในตำหนักสิงกงให้นานหน่อยดีกว่า ฉู่เหยียนแย้มยิ้มเอ่ยว่าอืมไม่มาแล้วล่ะต้วนไปเย่จับเอวเขาไว้จากนั้นก้มลงไปประทับจูบฉู่เหยียนหลับตาสองแขนโอบรอบคออีกฝ่ายแล้วจุมพิตอย่างลุ่มหลงดูดดื่มผ่านไปนานสองนานทั้งสองคนถึงค่อยปล่อยมือจากกันและกันต้วนไปเย่ใช้นิ้วโป้งลูบไล้ริมฝีปากอีกฝ่ายพลางเอ่ยน้ำเสียงอ่อนโยนละมุนละไมรอข้ากลับมา ฉู่เหยียนตบแผงอกเขาเบาๆจากนั้นก็หมุนกายเดินออกประตูไปจวบจนมองส่งจนเงาร่างเขาลับตาไปต้วนไปเย่ถึงค่อยกลับไป พักผ่อนในห้อง หนานหมอเยียนั่งยองอยู่บนต้นไม้พลางแทะเม็ดแตงอย่างมีความสุขจับจ้องดวงจันทร์ที่เคลื่อนคล้อยอยู่บนท้องฟ้าต่อมาก็ง่วงงุนแล้วหาวอดวอดก่อนจะหลับอุตุไปอิสระเสรีเป็นอย่างยิ่ง ยามเวลาล่วงเลยไปสู่ค่อนคืนหลังสายลมบนภูเขาเริ่มพัดโหมต้นไม้ใบหญ้าโยกไหวเสียดสีกันที่เส้นขอบฟ้าบังเกิดฟ้าแลบแปรบปราบให้เห็นรางลางเหล็กเหมันเสียงหมิงพลันสั่นส่งเสียงหึงหึงหึงแม้จะบอกว่าเสียงนั้นเบาหนักแต่ว่าโสตประสาทต้นไปเย่ไวอย่างยิ่งจึงลืมตาหันหน้ามองไปที่โต๊ะในฉับพลัน เส้นสายลวดลายสีน้ำเงินอมม่วงค่อยๆปรากฏขึ้นมาจนทั่วตัวกระบี่ราวกับเป็นบุปผาที่งอกงามกลางพงไพรในสมัยบรรพกาลอย่างไรอย่างนั้น ต้นไป๋เย่นิ้วหน้าลงจากเตียงก้าวเท้าทีละก้าวไปยังกระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิงหลังจากลังเลอยู่ชั่วอึดใจก็เอื้อมมือไปกุมด้ามกระบี่ไว้ ฉับพลันสายลมก็โหมกระหน่ำประตูห้องถูกพัดจนกระแทกเปิดออกดังปึ้ง จากนั้นมีเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวสายฟ้าแลบสีเงินคล้ายจะผ่าแยกผืนนภาสีดำสนิทในชั่วพริบตาแสงก็สว่างวาบสาดส่องไปยังดวงหน้าขาวซีดเปรอะเลือดที่อยู่ตรงประตูชีหนานหวังน้ำเสียงหลานจีแหบแห้งราวกับเปล่งออกมาจากห้วงเหวอันลึกล้ำยังสุขสบายดีอยู่สินะ จบตอน